ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้านะครับแตะบาตรท่านนะครับแตะบาตร
ยืนขึ้นแล้วถอดรองเท้าเลยครับ แต่บาทท่าน
แตะบาตรท่านนะครับอ่าขยับมาแตะบาตรท่านแล้วก็เอาใส่ให้ลูกศิษย์ข้างหลังเลยนะครับให้ลูกศิษย์ข้างหลังเลย สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ วันเสาร์ที่
บาทครับ
สิบนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฒโธเนี่ยกำลังออก บิณฑบาตโปรดญาติโยมนะฮะบริเวณ โดยรอบของพระอุโบสถวัด ชะอำคีรีนะฮะ รถเข็นไว้หน่อยครับรถเข็นรถเข็นมามาตรงนี้คันนึงก่อนครับรถเข็น มามาตรงนี้ก่อนครับคันหนึ่งเร็ว อ่าพี่พี่พี่ถ่ายรูปต้องหลบนิดนึงครับผม ถ่ายรูปไม่ขวางนะครับไม่ขวางทางเทินท่านนะครับนี่ดูผมยืนเนี่ยผมยืนแนวนี้เลยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับโอ้โหนี่ฮะแฟนคลับทั่วไทยนิวขอบคุณมากเดินทางมาไกลจริงๆนะฮะนี่ แหมใส่เสื้อด้วยโอ้ขอบคุณมาก
แตะบาทท่านเลยครับ
แตะบาทท่านนะครับแตะบาทท่านไม่ต้องใส่ในบาทนะแตะบาทท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกศิษย์ข้างหลังเลยนะฮะ อ่าสาธุ สาธุครับนี่โอ้โห คุณพ่อยกขึ้นยกยกยกขึ้นบนยกยกขึ้นบนด่วนเลย ยกยกเลย อ่าตรงนี้น้ำเดี๋ยวยกยกตั้งไว้ตรงบันไดก็ได้ข้างๆบันไดก็ได้ แตะบาทท่านนะครับแตะบาทท่าน พี่ครับแตะบาทท่านไม่ต้องใส่ในบาทนะครับ แตะบาทท่านทั้งถุงทั้งทั้ง ทั้งทั้งตะกร้าได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ แตะบาทท่านเลยนะครับไม่ต้องใส่ในบาทนะไม่ต้องใส่ในไม่ต้องใส่ในบาทนะอันนี้ อันนี้แตะบาทได้เลยนะครับอ่าคุณพี่ครับหลบนิดนึงนะครับไม่ไม่ขวางแล้วฮะนี่เดินขวางพระอยู่นะฮะ เอาโทษครับโทษครับโทษครับ เดินเดินข้างๆเลยครับเดินข้างๆเลยฮะ แตะบาทท่านนะครับแตะบาทท่านมีปัจจัยออกเลยนะถ้ามีปัจจัยออกเลยนะ ปัจจัยเราไม่ใส่นะครับแตะบาทท่านทั้งทั้งถุงเลยครับคุณแม่ครับ
ไปไปได้ในรถ
แตะบาทท่านทั้งถุงเลยครับแล้วเดี๋ยวให้ลูกศิษย์นะครับ อ่าแตะบาทท่านนะครับสาธุครับ ไม่ไม่ใส่แม่ไม่ใส่ใส่ทั้งบะแตะแตะทั้งขันเลยครับแม่แตะทั้งขันเลย นั่นแหละครับอ่าสาธุ <coughs> ยกทั้งหมดเลยครับยกแต่บาททั้งหมดเลยครับผม ยกแต่บาททั้งหมดเลยนะครับ แตะบาทครับแตะบาทครับอย่าใส่อย่าใส่อย่าใส่ แหมพูด พูด
ไม่เขาไม่เข้าใจ
ผมพูดตลอดเลยว่าอย่าใส่ในบาตร
เขาไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจยังไง
เขา
พูด
เขาคิดว่าเอามือแตะบ่า
โอ้ยเอาของแตะบาตรครับเอา เอาของทั้งหมดที่มีอยู่แตะบาตรท่านนะครับ ไม่ต้องใส่ในบาตรนะครับแตะบาตรเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ครับ นะครับของที่มีนะครับอ่ายกแล้วก็ แตะบาตรท่านนะครับอนุโมทนาบุญนะครับแตะบาตรท่านไม่ต้องใส่ในบาตรนะครับ เดี๋ยวจะบอกแตะบาตรเอามือแตะบาตรซะอีกเนาะอ่ะผมพูดผิดเอง อ่ะของที่มือทั้งหมดนะครับยกแตะบาตรท่านนะครับแล้วเดี๋ยวให้ลูกศิษย์นะครับ สาธุครับสาธุ อ่านี่แหละนี่เนี่ยใส่อย่างนี้แหละนี่นะครับ
ยืนขึ้นมาครับ แต่แต่ที่บาทนะครับ
อ่า โอ้โหนี่คุณตั้มมีหนังสือสังฆทานมาใส่บาตรด้วยนะฮะ สาธุครับอ้าวหนังสือสวดมนต์ด้วยอ้าวเดี๋ยวขึ้นข้างบนเลยครับพี่ขึ้นไปไว้ข้างบนโบสถ์เลยฮะ อ้าวของที่มีนะครับของที่มี อยู่ในมือนะครับอ่าอนุโมทนาแล้วก็แตะบาตรท่านนะครับไม่ต้องใส่ในบาตรนะครับ ของที่มีในมือนะครับยกนะครับ แตะบาตรท่านนะครับยกแตะบาตรท่านนะครับไม่ต้องใส่ในบาตรนะครับ ของที่มีนะครับยกแตะบาตรท่านนะครับไม่ต้องใส่ในบาตรนะครับผม โอ้โหนี่ฮะวนรอบโบสถ์แล้วนะฮะ อ่านี่พี่นันนี่มาส่องไฟ นะฮะอ่าหลบท่านหน่อยครับพี่มาแล้วยกแตะบาตรท่านเลยครับโอ้โหหนูน้อยมาใส่บาตรด้วยโอ้โห ครับเดี๋ยวอ่าแตะทั้งแตะบาตรเลยนะครับแตะบาตรแล้วเดี๋ยวยกขึ้นไปข้างบน ที่เป็น อ่าสาธุโอ้โหหนูน้อยเก่งมาก <laughs> อ้าวขวางทางหลวงปู่แล้วลูก เออหมาจะ <laughs> แดงหลบไปลูกลูก ถอดรองเท้าเลยฮะข้างบนโบสถ์ครับบนโบสถ์เลยครับ
ท่านฉัน ข้าวต้มเอาไปถวายท่านบนข้างบนใช่ไหม
ข้าวต้มอยู่ไหนที่หม้อมันเยอะ
ไอ้ไอ้ที่หม้อก็ไว้ลงโรงทานไอ้ที่ให้ท่านไปบนโบสถ์ได้เลยใช่ไหม
แตะยังแตะยัง แตะแตะแล้วยังมาถวายยัง
กำลังมาอยู่ค่ะ
อยู่ตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาแล้วค่ะ
ไปรอ
ได้
ขึ้นเลย
ยายเนี่ยเนี่ยให้ท่านแตะได้เลย
นี่นี่นี่ข้าวต้มไหมมานี่มานี่
มานี่มานี่
มานี่ มานี่เร็ว มา มาสิเร็วๆดิ
มามานี่มานี่
จะบอกให้ ไปยืนตรงนู้นไปที่มาสิ
มามามา
เอาไม่ทันละไม่ต้องมาละ
มานี่แมวมานี่เร็ว
ก็ก็มาบอกให้มาที่จะบอกอะไรให้
มานี่มานี่แม่
อ๋อใส่
เดินมานี่ก่อน
อ๋อไปหยิบรับของมาก่อนเขาจะใส่แมส
อันนี้ว่างไหมอันนี้ว่างไหม ทางขึ้นเลยนะ แล้วมาทางขึ้นเลย
เสร็จแล้วเขา แล้วก็ยกขึ้นไป ยืนครับยืนขึ้นนะครับยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นครับยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นครับของทุกอย่างที่มีในมือนะครับอ่าอนุโมทนานะครับแล้วก็หยิบชนบาทท่านนะครับเดี๋ยวให้ลูกศิษย์นะครับไม่ต้องใส่ในบาตรนะ ครับยกนะครับยกเสร็จยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลย เอาน้ำหลบท่านหน่อยฮะน้ำหลบท่านหน่อย ถาดท่านวางเอาไว้ข้างหลังเลยเอาถาดไว้ข้างหลังเนี่ยถาดเนี่ย
แต่แต่แต่ที่บาทแล้วก็ไปด้านบนเลยนะครับผม บาทครับไม่ต้องใส่ในบาทนะครับ
รถเข็นไปไหนแล้ว
แต่บาทไม่ต้องใส่บาทในบาทครับ
อ่าสาธุครับผมสาธุ
แต่บาทแต่
ไม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่แตะบาทก็แตะบาทนี่นี่ฟังอีกรอบนะผมเนี่ยบอกทุกรอบเลย
ครับ
แต่บาทครับ
ยกแตะบาทท่านไม่ต้องใส่ในบาทนะครับไม่ต้องใส่ในบาท
ครับครับ ที่บาทด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ ฟังผมนะอย่าใส่
แตะบาทครับแตะบาท
อย่าใส่ในบาทเห็นไหมเนี่ยมันก็วุ่นวายกันหมดแหละ เก็บไข่เก็บไข่ก่อน
แตะบาทก็ใส่ไป
พี่พี่ฟังผมภาษาไทยนะอย่าใส่ในบาทท่าน แล้วใครจะมาหยิบเนี่ยพี่ใส่เสร็จแล้วก็แตะบาทท่านแล้วก็เดินไปไว้ข้างบน โธ่บอกสิบรอบแล้วเนี่ย แล้วเนี่ยพี่ใส่กันสามคนก็เต็มบาทแล้วใครจะหยิบออกอ่ะ ถูกไหม เนี่ยเมื่อกี้ก็บอกนะคนกลุ่มเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ผมก็พูด เอารถเข็นมาครับ รถเข็นไว้เลยครับรถเข็นมาพี่สว่างไว้หน่อย
ไม่ต้องใส่กันครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปตรงหลวงปู่เลยอ่ามาแล้วรถเข็นมาแล้ว ยกของแตะบาทนะครับแตะบาทเสร็จแล้วก็ไม่ต้องใส่ในบาทนะไม่ต้องใส่ในบาท
บาทนะครับ ไม่ต้องใส่ในบาทนะครับ
แตะบาทนะครับแล้วเอาออกฝางละฝางละ
นะแตะบาทแล้วยก
ฝางครับไว้หน่อยไว้หน่อยไว้หน่อยลูก
แตะบาทครับไม่ต้องใส่ครับ
ยืนครับยืนเลยครับคุณพี่ยืนเลย
เอาเอาแตะบาทท่านนะครับ
อ่าแตะบาทท่านนะครับ
แตะบาทแล้วใส่รถเข็นครับ
แตะบาทเสร็จแล้วใส่รถเข็นข้างหลังนะครับ
ดอกไม้ส่งนี้เลยนะครับ
ฟังนะครับแตะบาทท่านนะครับแล้วส่งให้ลูกศิษย์นะครับอย่าใส่ในบาทนะครับ อ่าเพราะถ้าใส่ในบาทไม่ต้องใส่ในบาทครับแตะบาทครับ ต้องเขียนป้ายถือแล้วมั้ง
แตะบาทนะครับแตะบาท
<laughs> เพราะว่าพูดแล้วไม่ฟังต้องเขียนป้ายถือ
แตะบาท
ฟังทางเดินหลวงตานะครับ
แตะบาทท่านนะฮะ
ไม่ต้องใส่ในบาทนะครับแตะบาท
ฟังนะครับแตะบาทท่านแล้วเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ข้างหลังนะครับอย่าใส่ในบาทนะครับ ขอบคุณครับอ่ะขวางแล้วค่ะ ขวางแล้วอย่าขวางท่านเลย อย่าขวางท่านอ้าวมา
แตะบาทครับแตะบาท
ปัดมาเลยปัดมาแม่มามาต่อแถวนี้เร็วมาแม่มายืน ยืนเอาใครไม่ใส่เร็วเร็วเร็วมา มาแม่มายืนเลยเร็ว ยืนต่อ เอาเนี่ยตรงนี้แหละยืนต่อเลยแม่มายืนยืนตรงนี้มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้มา มายืนเนี่ยยืนหมดเลยเนี่ยมาเร็ว เออเอายืนเลยนั่นแหละ ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยต่อแถวขึ้นบันไดเลย ขึ้นบันไดเลยครับ อ้าวแตะบาทท่านแล้วไม่ต้องใส่ในบาทท่านนะครับเดี๋ยวให้ลูกศิษย์นะครับพี่นันพี่นันรับพี่นันรับ
จานจาน อ่านะครับดอกไม้ตกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าใส่ในบาทนะครับแตะบาทท่าน
อย่าใส่ในบาทนะครับอย่าใส่
แตะบาทอ่าแตะแตะชนบาทท่านนะครับ
ระวังนะครับถ่ายรูประวัง
เสร็จแล้วถือขึ้นบนเลย
นะครับระวังอย่าใกล้หลวงตา
แตะบาทท่านนะครับอย่าใส่ในบาทท่านนะครับอ่าแตะแตะบาทท่านแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกศิษย์เลยครับ อ่ะมาปัดขึ้นนี่เลยพี่ปัดขึ้นนี่เลย
แตะบาทครับแตะบาทไม่ต้องใส่ในบาทนะครับ
ปัดขึ้นเลยครับปัดขึ้นเลยครับอ่าไม่ทันเดี๋ยวขึ้นมาใส่ข้างบนละ
ปัจจัยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับปัจจัยเก็บเลยครับปัจจัยไม่ได้ครับพี่พอดีท่านท่านไม่รับปัจจัย
เก็บนะครับหลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ อย่าปัจจัยใส่ให้หลวงตานะครับ
เคลียร์รองเท้าเคลียร์รองเท้า
ถอดรองเท้าด้วยนะครับถอดรองเท้าด้วย
เคลียร์รองเท้าอ่ะขอทางนะครับขอทางนะครับ
แตะบาทไม่ต้องใส่ในบาทนะครับแตะบาท
ข้างบนข้างบนข้างบนจำกัดคนนะครับไม่ต้องขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาต้องลอยลง
ถ้าล้นแล้ว
หลวงพ่อรับของปู่เรารับรับรับ
รับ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  อ่ะชนบาทไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่นิมนต์ครับนิมนต์ขวางพี่พี่ขวางทางขึ้นหลวงปู่แล้วพี่
ใส่องค์ อาจารย์
ขวางแล้วครับขวาง ผู้หญิงเดินห่างๆหน่อย ไม่เข้าแล้วครับไม่เข้าแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงรอรอรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึง เอาหลบก่อนครับขอทางหน่อยครับ ขอทางครับขอทางครับ ขอทางครับ ขอทางนะครับขอทางนะครับ
อะไร
ขอทางนะครับขอทางนะครับ
ขอทางหน่อยครับ
อ่ะพอแล้วครับพอ เต็มแล้วครับผมเต็มแล้วครับพี่ เต็มแล้วครับพี่เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับเต็มแล้วครับขออนุญาตครับเต็มแล้วครับ เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
พอออกไหมคะ
เอา พี่คอยดูไม่ให้คนเข้าให้หน่อยนะ พอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับผม
เดี๋ยวผมจะออกครับพี่
อ่ะ
ข้าวต้มหม้อใหญ่ๆที่จะเลี้ยงโรงทานเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งข้างล่างได้เลย
ตั้ง ตั้งตรงไหนได้มั่งอะ
ก็เนี่ยหน้าโบสถ์เลย
หน้าโบสถ์ได้เลยนะ
เออ ในโบสถ์เนี่ย
หน้าโบสถ์เนี่ยนะ โอเคแล้ว
เอาใครใครยังไม่ใส่บาตร
ยังยังวันนี้ได้
ใครยังไม่ใส่บาตร
ยัง
อ่ะใส่บาตรไปต่อแถวเข้าไปใส่เสร็จแล้วลงนะครับ เฮียเฮีย เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวอันนี้ใส่บาตรยัง ยังรอก่อนอย่าเพิ่งขึ้นไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งเขากำลังจัดอยู่บอกอย่าเพิ่งขึ้นโอ้โหต้องเขียนป้ายแล้วมั้งเนี่ย ฟังผมดิว่าผมบอกอย่าเพิ่งขึ้นก็อย่าเพิ่งขึ้นเขาจัดอยู่พี่เข้าไปไม่ได้หรอก แป๊บนึง เอาหยุดไลฟ์สดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวแหมหลุดปากบ่นไปเดี๋ยวคนจะมาด่าผมเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมารอรับพรทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมาฟังตอนท่านให้พรแล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ